โจทย์บอกมานะครับว่ามีน้ำมันดีเซล 100 ลิตร ราคาต้นทุนลิตรละ 12 บาท และมีน้ำมันปาล์ม 120 ลิตร ราคาต้นทุนลิตรละ 8 บาท ถ้าจะผสมน้ำมัน 2 ชนิดนี้รวมกันให้มีจำนวนไม่น้อยกว่า 150 ลิตร และขายน้ำมันผสมนี้ในราคาลิตรละ 11 บาท สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือขายให้ได้กำไรมากที่สุด แล้วกำไรที่ได้จะเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ จากข้อมูลตรงนี้น้องก็ต้องเขียนอสมการข้อจำกัด แล้วก็ฟังก์ชันจุดประสงค์ให้ได้นะครับ น้องก็ให้น้ำมันดีเซลที่นำมาผสมเป็น x ลิตรนะครับ แล้วก็น้ำมันปาล์มที่นำมาผสมเป็น y ลิตร จากที่บอกว่าน้ำมันดีเซลราคาต้นทุนลิตรละ 12 บาท และน้ำมันปาล์มราคาต้นทุนลิตรละ 8 บาท ดังนั้นราคาต้นทุนของน้ำมันดีเซลที่นำมาผสมก็คือ 12x บาทนะครับ แล้วก็ต้นทุนของน้ำมันปาล์มที่นำมาผสมก็คือ 8y บาท และพอผสมแล้วนะครับ ปริมาณรวมก็คือ x บวก y ลิตร และต้นทุนรวมนะครับก็คือ 12x บวก 8y และจากที่ว่ามีน้ำมันดีเซลอยู่ 100 ลิตร มีน้ำมันปาล์มอยู่ 120 ลิตร ดังนั้น x ก็คือปริมาณน้ำมันดีเซลที่นำมาผสมก็ต้องไม่เกิน 100 ลิตรนะครับ และ y ก็คือปริมาณน้ำมันปาล์มที่นำมาผสมก็ต้องไม่เกิน 120 ลิตรนะครับ และจากที่ว่าผสมน้ำมัน 2 ชนิดนี้รวมกันมีจำนวนไม่น้อยกว่า 150 ลิตร ดังนั้น x บวก y ก็คือปริมาณของน้ำมัน 2 ชนิดนี้รวมกันก็ต้องไม่น้อยกว่า 150 ลิตรนะครับน้องครับ x กับ y เป็นปริมาณน้ำมันที่นำมาผสม มันจึงมีค่าเป็นลบไม่ได้นะครับ มันจึงมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0น้องก็จะได้อสมการข้อจำกัดมาแล้วนะครับ ก็คือทั้ง 3 อสมการนี้ต่อมาน้องก็มาหาฟังก์ชันจุดประสงค์นะครับ P นะครับที่ให้เป็นกำไร กำไรก็เกิดมาจากรายได้ลบด้วยต้นทุน จากที่โจทย์บอกมานะครับว่าขายน้ำมันผสมนี้ในราคาลิตรละ 11 บาท ดังนั้นรายได้รวมนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 11 คูณกับปริมาณรวม ก็คือ x บวก y และต้นทุนรวมนะครับก็คือ 12x บวก 8y ตรงนี้นะครับ 11 น้องเอาเข้ามาแจกแจง น้องจะได้เป็น 11x บวก 11y และตรงนี้ข้างหน้าวงเล็บมีค่าเป็นลบ น้องเปิดวงเล็บน้องก็จะได้เป็นลบ 12x ลบ 8y 11x ลบ 12x น้องก็จะได้ลบ x นะครับ 11y ลบ 8y น้องก็จะได้บวก 3y นะครับ ดังนั้นน้องก็จะได้ฟังก์ชันจุดประสงค์มาแล้วนะครับ ก็คือ p เท่ากับลบ x บวก 3y